สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องนิยายแต่งเองพากย์เอง by ป้านวลชวนฟังก็เปลี่ยนบรรยากาศจากการเล่าเรื่องนิยายรัก จากจินตนาการของป้านวลนะคะ มาเป็นช่วงป้านวลหามาเล่า เรื่องที่ป้านวลหามาเล่าวันนี้เป็นเรื่องราวความรักจากชีวิตจริงนะคะ เรื่องนี้เป็นหนึ่งในตำนานรักบันลือโลกเลยทีเดียวค่ะ เจ้าของตำนานนี้คือ ท่านนโปเลียนโบนาปาร์ตกับโชเซฟินเดอโบอาแนนะคะ ความรักของทั้งคู่เกิดขึ้นในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ค่ะ นโปเลียนโบนาปาร์ตเป็นยอดนายพลวัย สามสิบแปด ปีแห่งกองทัพฝรั่งเศส ซึ่งได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์และขึ้นครองราชย์ภายใต้พระนามจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง ปกครองฝรั่งเศสและอีกหลายประเทศในทวีปยุโรปนะคะ ช่วงที่ทั้งคู่ได้พบรักกันนะคะ ตอนนั้นท่านนโปเลียนเป็นนายพลหนุ่มรูปงามฝีมือดีของประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งตอนนั้นมีวัยเพียง สิบหก ปี แต่กลับไปตกหลุมรักสาวโรส ซึ่งภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นโชเซฟินนะคะ ในขณะนั้นมีวัยถึง สามสิบสอง ปี เป็นรักที่ถอนตัวไม่ขึ้นค่ะ ทั้งๆที่โรสนั้นก็แต่งงานมีบุตรแล้วถึงสองคน โรสเป็นม่ายสาวพราวเสน่ห์ เป็นลูกผู้ดีมีตระกูลค่ะ แต่ว่ากันว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่มีหน้าตาสะสวยอะไรนะคะ แต่เธอมีกิริยามารยาทที่สง่างาม และมีวาทศิลป์ที่อ่อนน้อมชวนฟัง มีเสน่ห์ให้ชวนหลงไหล แบบที่ชายใดได้พบสบตาไปต้องหลงค่ะ เธอแต่งงานครั้งแรกเมื่อตอนเป็นสาวแรกรุ่นกับวิกองเดอโบฮาเน และมีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน ต่อมาภายหลังโรสก็ได้หย่าขาดกับสามีคนแรก และไปเป็นภริยาน้อยของปอลบารัส ซึ่งเป็นนักการเมืองชื่อดัง และไม่นานทั้งคู่ก็แยกทางกัน หลังจากนั้นโรสก็ได้แอบคบกับบุคคลสำคัญสำคัญระดับประเทศอีกมากหน้าหลายตาค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งได้มาพบรักกับจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง ซึ่งขณะนั้นยังเป็นนายพลนโปเลียนโบนาปาร์ต นโปเลียนตกหลุมรักโรสตั้งแต่แรกพบถึงขนาดเขียนจดหมายบอกรักเธอทุกวัน และทั้งคู่คบหากันได้สามเดือนก็ประกาศมั่นและแต่งงานกันในที่สุดค่ะ หลังจากแต่งงานกันแล้วนะคะ เมื่อนายพลนโปเลียนโบนาปาร์ตได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง โรสซึ่งตอนนั้นอยู่ในฐานะภริยาก็ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดินีแห่งฝรั่งเศสด้วยค่ะ แต่ทว่าด้วยความเจ้าชู้ที่แก้ไม่หายของราชินีโรส ก็ทำให้เธอทำผิดต่อองค์จักรพรรดินโปเลียนแบบที่ไม่น่าให้อภัยค่ะ นั่นก็คือในระหว่างที่จักรพรรดินโปเลียนต้องออกไปรบที่ต่างบ้านต่างเมือง เธอก็มักจะชักชวนทหารหนุ่มๆให้มาบำเรอความสุขอยู่เสมอ และเมื่อจักรพรรดินโปเลียนรู้เรื่องนี้เข้า พระองค์ทรงโมโหเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความรักที่มีต่อเธออย่างล้นเหลือ พระองค์จึงได้แต่กล้ำกลืนฝืนทนจนเวลาผ่านไป ราชินีโรสก็ไม่สามารถให้กำเนิดทายาทได้ จักรพรรดินโปเลียนจึงตัดสินใจหย่าขาดจากเธอทั้งที่ยังรักอยู่ค่ะ โจเซฟินเองเมื่อทำผิดและเธอถูกท่านนโปเลียนทิ้งไปนะคะ ก็ทำให้โจเซฟินมารู้ตัวว่าเธอรักนโปเลียนมากแค่ไหนค่ะ แต่เมื่อคิดได้ก็สายไปเสียแล้วค่ะ จากความรักที่ท่านนโปเลียนเคยมีให้โจเซฟินก็กลับกลายเป็นความแค้นค่ะ นโปเลียนก็เปลี่ยนหญิงสาวเป็นว่าเล่นเพื่อที่จะให้โจเซฟินเจ็บปวดเหมือนที่เธอเคยทำไว้กับเขาค่ะ ต่อมาพระองค์ก็ได้อภิเษกสมรสกับอาร์ชดัชเชสมารีหลุยแห่งออสเตรีย ซึ่งต่อมาพระนางก็ให้กำเนิดพระโอรส คือจักรพรรดินโปเลียนที่สองแห่งฝรั่งเศสนั่นเอง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ จักรพรรดินโปเลียนพ่ายแพ้สงครามอย่างยับเยิน พระองค์ถูกบังคับให้สละราชสมบัติ ซึ่งนั่นก็ทำให้อาร์ชดัชเชสมารีหลุยแห่งออสเตรีย ทิ้งพระองค์ไป พระองค์ก็ได้เดินทางไปหาอดีตคนรักเก่าอย่างโรส และได้ทราบว่าเธอลาจากโลกนี้ไปเสียแล้ว ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ สหราชอาณาจักรรัสเซียและออสเตรียได้ร่วมเป็นพันธมิตร แม้ว่านโปเลียนจะมีชัยอย่างไม่น่าเชื่อในการรบที่ซองโปลแบร์และมงมิไร ด้วยการนำทัพทหารใหม่ที่ขาดประสบการณ์ นั่นทำให้กรุงปารีสถูกตีแตกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม และเหล่าจอมพลก็ได้บังคับให้ท่านนโปเลียนสละราชบัลลังก์ค่ะ ท่านนโปเลียนคิดว่าฝ่ายพันธมิตรจะแยกเขาออกจากจักรพรรดินีมารีหลุยและนโปเลียนที่สองกษัตริย์แห่งโรม พระโอรสของพระองค์ ดังนั้นในคืนวันที่ สิบสอง และเช้าวันที่ สิบสาม เมษายน จักรพรรดินโปเลียนก็ได้กินยาพิษไปในปริมาณที่จะปลิดชีพพระองค์เองได้ นั่นคือการใช้ฝิ่นผสมกับน้ำเล็กน้อย มีคนกล่าวกันว่าส่วนผสมที่พระองค์ผสมนั้นมีพิษมากพอที่จะฆ่าคนได้ถึงสองคน การที่พระองค์เลือกที่จะฆ่าตัวตายด้วยวิธีนี้เพราะเชื่อว่าศพของพระองค์จะต้องถูกประจานให้คนฝรั่งเศสดู พระองค์ต้องการให้ข้าราชบริพารของพระองค์จำพระพักตร์ที่เรียบเฉยได้ เช่นเดียวกับที่เคยเห็นพระองค์ในสมรภูมิรบค่ะ แต่ว่าการฆ่าตัวตายของพระองค์ในครานั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ และก็ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเหตุใดองค์จักรพรรดิจึงรอดชีวิตมาได้จากการกลืนฝิ่นเข้าไปในปริมาณขนาดนั้น แต่คาดการณ์กันว่าไม่เป็นเพราะยาพิษได้เสื่อมฤทธิ์ลงไปเอง ก็อาจจะเป็นเพราะกระเพาะของพระองค์ขย้อนออกมาค่ะ พระองค์ต้องลี้ภัยไปที่เกาะอัลบา ตามที่ระบุไว้ในสนธิสัญญาฟงเบนตง แต่ยังทรงดำรงพระยศเป็นจักรพรรดิ แต่ทรงปกครองได้เฉพาะบนเกาะเล็กๆแห่งนี้เท่านั้น ขณะที่จักรพรรดินโปเลียนทรงโลดแล่นไปตามกระแสวิบากแห่งชีวิต หลังจากครองราชย์มาสิบปี ช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ที่พระองค์พ่ายแพ้ต่อกองกำลังพันธมิตร แล้วถูกจับเนรเทศ ไปอยู่ที่เกาะเอลบา ทางตอนใต้ใกล้อิตาลี พระนางโชเซฟินยังคงใช้ชีวิตตามปกติที่ตำหนักมาเมซอง ชีวิตแต่ละวันของพระนางมีความสุขอยู่กับมวลดอกกุหลาบ ดอกไม้ที่พระนางรักตามชื่อเดิมคือโรส ปราสาทมาเมซองกลายเป็นสวนกุหลาบที่สวยที่สุด เป็นสถานที่รวมพันธุ์กุหลาบที่ดีที่สุดในยุโรป และมีคณะนักพฤกษศาสตร์ที่ดีที่สุดของยุโรปได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากพระนางโชเซฟิน พัฒนาพันธุ์กุหลาบอย่างยอดเยี่ยม รวมถึงพระนางเองก็ทรงมีความรู้ในเรื่องนี้ถึงกับเขียนตำรากุหลาบหลายเล่มค่ะ ในวันหนึ่งพระนางโชเซฟินทรงพาพระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์แห่งรัสเซีย เดินชมสวนดอกกุหลาบเป็นเวลานาน อาจจะเป็นเพราะทรงสวมอาภรณ์ที่บางท่ามกลางอากาศหนาวเย็นชื้นของในฤดูฝน ก็เลยทำให้พระองค์ล้มป่วยเป็นโรคปอดบวม เพียงสี่วันเท่านั้น อาการของพระองค์ก็ทรุดลงไปเรื่อยๆ และในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ พระนางโจเซฟินก็สิ้นชีพตักไสด้วยพระชน ห้าสิบเอ็ด พรรษาค่ะ ผู้ที่อยู่เคียงข้างพระนางตลอดคือออดอง ซึ่งเป็นบุตรชายคนโต จักรพรรดินโปเลียนได้ทรงทราบข่าวการจากไปของพระนางโชเซฟินจากหนังสือพิมพ์ที่เกาะเอลบา ทรงโศกสลดคร่ำครวญถึงหญิงผู้เป็นยอดรัก และปิดห้องโดยไม่ยอมเสวยอะไร ไม่ให้ใครเจอหน้าอยู่ถึงสองวัน พระองค์ได้ทรงกล่าวกับคนสนิทในครั้งนั้นว่า ข้ารักโชเซฟินอย่างสุดหัวใจ หากแต่ไม่อาจยกย่องนางเท่ากับที่ข้ารักนางได้ กล่าวกันว่าเมื่อครั้งที่จักรพรรดินโปเลียนหนีออกมาจากเกาะเอลบา สถานที่ที่พระองค์มุ่งมาเมื่อถึงแผ่นดินฝรั่งเศสก็คือ ตำหนักมาเมลซองของพระนางโชเซฟินค่ะ ด้วยพระองค์ทรงคิดถึงพระนางโชเซฟินอย่างที่สุด สิ่งที่พระองค์ทวินหาก็ได้แต่เพียงกลิ่นอบร่ำของดอกไวโอเลตในห้องบรรทม ที่เป็นกลิ่นโปรดประจำตัวของพระนางโชเซฟิน ที่จะพรมพระองค์ด้วยกลิ่นหอมนี้ตลอด จักรพรรดินโปเลียนได้เก็บดอกไวโอเลตที่ตำหนักมาเมลซอนใส่ไว้ในตลับล็อกเก็ต และสิ่งนั้นก็อยู่แนบพระอุระตราบจนวันสุดท้ายแห่งพระชนชีพ ร่างของพระนางโชเซฟินฝังในสุสานโบสถ์แซงปีแอร์แซงปอล แต่ผู้คนทั่วไปภายหลังมักคิดว่าร่างของพระนางอยู่ที่ตำหนักมาเมลซอง เพราะมีอนุสาวรีย์ของพระองค์ใกล้สวนกุหลาบอันงดงามอยู่ที่นั่น ประวัติชีวิตของพระนางโชเซฟินก็ประมาณนี้นะคะ แต่การเป็นที่กล่าวถึงที่สุดของตำนานรักบันลือโลกในครั้งนี้ก็คือ ในวันที่จักรพรรดินโปเลียนสวรรคต คือเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด คำพูดสุดท้ายก่อนที่พระองค์จะสวรรคต พระองค์ได้กล่าวว่า ฝรั่งเศส กองทัพ แม่ทัพ โจเซฟิน พระองค์ทรงมีความรักที่มั่นคงต่อโจเซฟิน จนถึงลมหายใจสุดท้ายของพระองค์เองเลยทีเดียวค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับตำนานรักบันลือโลกของท่านนโปเลียนและโจเซฟินค่ะ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ และการกดติดตามนะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบป้านวลหามาเล่าก็สามารถกดเครื่องหมายกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปเสียงป้านวลหามาเล่าได้ในคลิปถัดๆไปของทางช่องเราค่ะ วันนี้ป้านวลก็ต้องขอลากันไปก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ